สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางนะคะ และจากนโยบายของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ การศึกษาพิเศษไทยหัวใจนำทาง ของท่านภัทริยาวันพันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทำให้มีโครงการครูผู้เป็นที่รักขึ้น เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาของเราค่ะ ค่ะ ทราบว่าคุณครูที่ศูนย์นี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นคุณครูผู้เป็นที่รักด้วย นั่นก็คือคุณครูพิทักษ์วงคอง ก่อนที่จะไปพบคุณครูพิทักษ์วงคองนะคะ เราก็ไปพบกับผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง นางสุรัญจิตวันนวลค่ะ
ค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งเราให้บริการการจัดการศึกษาในลักษณะของการจัดการศึกษาระยะแรกเริ่ม และกลุ่มที่มารับบริการนะคะ ทางการศึกษาของเราจะเป็นเด็กพิการค่ะ ทุกประเภทความพิการ โดยแบ่งการให้บริการออกเป็น 4 กลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ กลุ่มที่ 1 เด็กที่สามารถมารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษค่ะ กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มที่ไม่สามารถมารับบริการที่ศูนย์ได้ เราก็เลยจัดบริการเป็น 2 กลุ่มย่อยนะคะ กลุ่มที่ 1 คือไปจัดตั้งเป็นหน่วยบริการประจำอำเภอครอบคลุมทั้งจังหวัดลำปางค่ะ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ไม่สามารถจะไปรับบริการที่หน่วยบริการได้ เนื่องจากมีความพิการรุนแรง กลุ่มนี้ก็จะจัดกิจกรรมปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู โดยครูของเราก็จะเดินทางไปหาเด็กที่บ้านนะคะ สำหรับกลุ่มใหญ่กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มเด็กที่มีภาวะเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะ คุณหมอในโรงพยาบาลก็จะสั่งให้นักเรียนรับการรักษาก่อนแล้วถึงจะเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้ก็จะไปจัดเป็นห้องเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลค่ะ กลุ่มที่ 4 เป็นกลุ่มออทิสติกที่สามารถเรียนร่วมกับเพื่อนได้ จึงไปจัดห้องเป็นห้องเรียนคู่ขนานออทิสติกในโรงเรียนเรียนร่วมเรียนรวมในจังหวัดลำปางค่ะ ค่ะสำหรับครูพิทักษ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ เป็นครูที่สอนอยู่ในหน่วยบริการอำเภอแม่เมาะค่ะ ซึ่งก็จะให้บริการเด็กหลายประเภทนะคะ ครูพิทักษ์เป็นครูที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน มีไหวพริบ หลังจากที่ได้รับการอบรมทางการศึกษาพิเศษแล้ว คุณครูก็จะพยายามออกแบบนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก รวมทั้งเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ICT นะคะ มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน และมีการแจ้งผลต่อผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เด็กนะคะ มีพัฒนาการที่สูงขึ้น ผู้ปกครองมีความพึงพอใจค่ะ และเพื่อนครูก็มีความพึงพอใจเช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของคุณครูพิทักษ์นะครับ ซึ่งได้รับรางวัลคุณครูผู้เป็นที่รัก ของศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดลำปาง คุณครูได้ช่วยเหลือโรงเรียนอนุบาลแม่เมาะเป็นอย่างมากเลยนะครับ กรณีเช่นว่าโรงเรียน มีเด็กพิเศษ ซึ่งในส่วนของโรงเรียนมีคุณครูที่ไม่สามารถที่จะให้ ความรู้หรือให้ข้อแนะนำนี้ได้ คุณครูพิทักษ์สามารถที่จะช่วยเหลือได้ครับ
ครูพิทักษ์เป็นคนรักเด็กค่ะ แล้วมีพัฒนาการที่ช่วยสอนเด็กกระตุ้นพัฒนาการเด็กได้ดี จนทำให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ แล้วยังมีความที่เด็กอยากมาโรงเรียน
ที่นี่สอนดีมากค่ะ เพราะว่าทุกวันเอามาทุกวันค่ะ ได้เรียนความรู้ ทุกอย่างค่ะ แล้วก็การเรียนการสอนดีมากค่ะ อยากให้พามา ที่นี่ค่ะ มาเรียนที่นี่ เพราะว่าที่นี่ดีที่สุดค่ะ จากที่เด็กไม่เคยพูด แล้วก็เด็กก็พูดได้ค่ะ จากที่ไม่เคยทำเด็กก็ทำได้ค่ะ ดูแลเด็กได้ดีมากค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือครูพิทักษ์วงคองนะคะ ครูผู้ที่ได้รับรางวัลครูผู้เป็นที่รักของเรานะคะ ค่ะอยากจะสอบถามความรู้สึกของครูพิทักษ์ค่ะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับรางวัลนี้คะ
ครับก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับที่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมครับ
ค่ะ นอกจากความรู้สึกแล้วนะคะ อยากจะสอบถามค่ะว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้คณะกรรมการเลือกเราคะ
คือการจัดการเรียนการสอนของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางนะครับก็ได้มอบหมายให้ตัวผมเองเนี่ยครับมาเป็น ครูประจำหน่วยบริการอำเภอแม่เมาะนะครับซึ่งเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษานะครับให้กับนักเรียนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลจากศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับโดยการมาตั้งหน่วยบริการประจำอำเภอนี้นะครับดังนั้นเด็กในอำเภอแม่เมาะนะครับก็จะได้เข้ามาเรียนในหน่วยบริการแห่งนี้นะครับแล้วในการจัดการเรียนการสอนหรือว่าการดำเนินงานต่างๆในส่วนตัวของผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่มีความจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการทำงานนะครับซึ่งมันส่งผลลัพธ์ให้กับตัวผู้เรียนเองนะครับหรือว่า งานที่เกิดขึ้นมานี้นะครับก็ มีคุณภาพนะครับ ผู้บริหารมีความพึงพอใจนะครับเพื่อนครูนะครับมีความพึงพอใจผู้ปกครองนะครับมีความพึงพอใจที่ ผลลัพธ์ที่ได้กับตัวนักเรียนนะครับดียิ่งขึ้นครับผม
ค่ะ แล้วครูพิทักษ์มีวิธีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรคะในชั้นเรียนของเรา
การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะครับเราก็จะยึดโยงตามหลักสูตรของสถานศึกษานะครับแล้วก็บูรณาการให้กับเข้ากับชีวิตจริงของนักเรียนนะครับโดยที่เราจะใช้สื่อเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเข้ามาบูรณาการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนทุกคนครับโดยเราจะวิเคราะห์ ผู้เรียนเป็นหลักนะครับ แล้วก็วางแผนการจัดการศึกษานะครับ ให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนนะครับ
ค่ะและนอกจากนี้อยากฝากอะไรถึงครูผู้ที่ต้องการได้รับรางวัลว่าต้องมีการเตรียมตัวหรือเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ครับก็อยากจะฝากถึงคุณครูที่มีความสนใจนะครับ ที่จะขอรับรางวัลครูผู้เป็นที่รักนะครับ ว่าจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของอันดับแรกก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่ ชัดเจนนะครับ มีผลที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนนะครับ ผลที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับผมแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษานะครับ จะต้องเก็บผลงานนะครับ เก็บผลงานของนักเรียน เก็บผลงานของตัวเรานะครับ ให้ชัดนะครับ แล้วก็ ส่งไปที่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะครับ เพื่อขอรับรางวัลนี้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูพิทักษ์วงคองมากค่ะที่ให้ความรู้กับเรานะคะ ซึ่งเป็นครูผู้เป็นที่รักของทุกคนนะคะ ในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของเราแล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ